เพื่อแนะนำนะครับการใช้โปรแกรมตัว Jitsi Meet นะครับ เริ่มต้นนะครับก็ ให้เราเปิดตัว เว็บไซต์นะครับเดี๋ยวขยับ หน้าผมไว้ที่นิดนึงนะครับเปิดตัวเว็บไซต์นะครับ คือ Jitsi นะครับก็ตามเราที่ที่ให้ไว้นะครับ หรือ search จาก Google ก็ได้ว่า Jitsi นะครับพอเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็ให้ทำการ คลิกที่นะครับ Start ตัวนี้นะครับ Start นะครับพอคลิกนะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้าจอตัวนี้ใครใช้ Google Chrome มันสามารถที่จะ install ใน Chrome ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราข้ามตัวนี้ไปก่อนนะครับ เอาง่ายๆก่อน ก็ ให้เราใส่ชื่อ ห้องประชุมลงไป นะครับ เอ่อตอนนี้ผมทดสอบโดยใช้ ห้องห้องประชุมที่ชื่อว่า Test สมะนะครับ ผมก็คลิกที่ Test สมะ แล้วก็กด Go นะครับ ตัว Meet Jitsi นะครับ ก็จะทำการบันทึก นะครับ ก็จะทำการบันทึก เดี๋ยวผมปิด ไมค์กันนิดนึง มันซ้อนกันนะครับ อ่ะ มันก็จะทำการบันทึก ตัว วิดีโอให้ นะครับว่าโทษโทษทีครับ มันก็จะทำการเข้าห้องประชุมของ Jitsi ให้นะครับ ไอ้ที่มันขึ้นเหลืองๆ เพราะว่าผมเปิดกล้องทั้งโปรแกรมจับหน้าจอแล้วก็โปรแกรมของ Jitsi นะครับ มันก็เลย ฟ้องว่า มันไม่รู้จักกล้องนะครับ ผมก็โอเคไปก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมปิดนี้ไปก่อนครับ โอเคนะครับงั้นเมื่อสักครู่นี้ถ้าถ้าเราจะให้ผู้ประกอบการเข้ามาหรือให้ผู้ชมผู้ฟังเข้ามาใน meeting ของเราเนี่ยก็คือให้เขา เปิดไปที่เว็บไซต์นะครับของ Jitsi นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ คอน ไอคอนเมื่อกี้นี้นะครับที่เปิดให้ดูนะครับ แล้วก็ เข้ามาสู่ห้องประชุม ก็จะเห็นรายชื่อของผู้เข้าห้องประชุมครับ ทีนี้ผมแนะนำหน้าตาโปรแกรมก่อนหลายท่านอาจจะเข้ามาแล้วนะครับ ฝั่ง ซ้ายมือก่อนนะครับ เป็นรูปหน้าจอเอาไว้สำหรับแชร์ นะครับ share screen ที่เราจะใช้บรรยาย ให้กับ ผู้ฟังทั่วไปนะครับ ผู้ชมทั่วไปที่จะเข้ามาดูนะครับ ตัวมือนี่นะครับ เอาไว้สำหรับเหมือนกับโบสหรือว่ายกมือขึ้นถามใครอยากจะถามก็มาคลิกตรงตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีตัวรูปมือเนี่ยไปปรากฏอยู่กับ ผู้ชมผู้ฟังท่านนั้น เราก็สามารถที่จะรู้ว่าอ๋อเขาต้องการที่จะสอบถามเรานะ ประมาณนี้นะครับ ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ เอาไว้สำหรับเป็นเป็น การแชท เพราะว่าตัว Jitsi เนี่ยมันไม่ต้องมันไม่ต้องระบุตัวตนว่าใครเข้ามาถูกไหมครับไม่ได้ใช้อีเมลไม่ได้ใช้อะไรเลยครับเมื่อสักครู่ผมเข้ามาก็พิมพ์แค่ชื่อห้องประชุมแล้วก็กด go มันก็เข้ามาเลยนะครับเพราะฉะนั้น ทำยังไงเราถึงจะรู้ว่าคนนี้เป็นใครนะครับก็ ก็ให้เขาใส่ชื่อเข้ามาก่อนครับเราจะรู้ว่าเขาเป็นใครอันดับแรกก็ต้องใส่ชื่อก่อนเนาะ ว่าคนที่เข้าเข้ามาเนี่ยเป็นใครอ่าผมก็จะใส่ชื่อเข้าไป นะครับแล้วก็ผมจะลอง ผมก็จะพิมพ์แชทเข้าไปครับ มันก็จะบอกว่าอ่ะตอนนี้มี คนพูดหนึ่งคนเนาะเดี๋ยวผมจะล็อกอินตัวอีกเครื่องนึงนะครับ โอเค อันนี้ นี้สามารถแล้วนะครับอันนี้ผมจะลอง โอเคครับ ผมจะพิมพ์โต้ตอบจากอีกเครื่องนึงนะครับ ผมล็อกอินครับ <coughs> ก็จะเห็นว่าจะมีคนตอบกลับมาพร้อมกับบอกว่าเขาชื่ออะไรนะครับ ปุ่มนี้มันเป็นของโปรแกรมบันทึกหน้าจอนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับโอเคครับอ่ะนี่คือตัว message นะครับอ่ะ ถามว่าเมื่อกี้เอ๊ะทำไมถึงข้ามตัวแชร์หน้าจอไป นะครับเดี๋ยวอธิบายเสร็จทุกอย่างเดี๋ยวค่อยมาพูดครับพอดีไอ้ตัว นะครับมันง่ายง่ายๆครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนตรงกลางเนี่ยเป็นปุ่มสำหรับเปิดไมค์นะครับวางสายแล้วก็เปิดกล้องนะครับเช่นเปิดไมค์อ่ะก็จะมีเสียงพูด กล้องมานะครับเพราะว่าผมพูดทั้งตัว ไมค์ในโปรแกรมบันทึกหน้าจอ Screen Recorder นะครับกับไมค์ของตัว Jitsi นะครับอ่ะผมปิดไว้ก่อนจะได้สะท้อนกันนะครับ ตัวกดวางสายนี่คือออกจากห้องประชุมนะครับ ตัวกล้องก็คือใช้สำหรับเปิดแล้วก็ปิดกล้องนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าผมเปิดสองโปรแกรมเพราะฉะนั้นมันก็เลยงงๆว่าเอ๊ะใช้กล้องไหนกันแน่แต่ไม่เป็นไรครับอันนี้มันโชว์ให้เห็นว่าผมเข้ามาได้อยู่นะครับผมโบกมือได้อยู่โอเคนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ เอ่อ มุม ขวามือเอ้ยขวามือบ้างครับเมื่อกี้ไปซ้ายมือแล้วโทษทีขวามือนะครับข้างบนเนี่ยมันจะบอกนี่เรากำลังชมในโหมด High Def นะครับซึ่งมันจะช้าเร็วกระตุกก็ขึ้นอยู่กับโหมดเนี่ยนะครับอันนี้แค่บอกว่ามาจากไหนเนาะ ตัว รูปภาพตัวนี้มันเป็นตัว S นะครับย่อมาจากชื่อที่เราตั้งในคอมเมนต์เมื่อกี้นี้นะครับผมตั้งชื่อว่าสมะเพราะฉะนั้นเลยขึ้นเป็นตัว S นะครับ แล้วอีกเครื่องหนึ่งผมตั้งชื่อว่าพงมันเลยเป็นตัว P H O N G นี่นะครับอ่านี่เป็นเป็นการบอกชื่อเขาครับแต่ถ้าเขาปิดกล้องนะครับ เดี๋ยวผมปิดไมค์ก่อนแต่ถ้าเขาปิดกล้อง ตรงนี้ก็จะกลายเป็นตัวอักษรย่อของเขานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้มันเป็นชื่อย่อเราต้องใส่ชื่อ ให้เขาชื่อในตัวแชทซะก่อนนะครับ จะได้รู้ว่ารูปนี้เป็นของใคร โอเคนะครับอ่ะตอนนี้มันก็มีสองคนที่เข้ามาครับ ส่วนข้างบนเขียวนี่สัญญาณอินเทอร์เน็ตของเขาครับว่าสัญญาณใช้หรือไม่ ระดับไหน สีเขียวนี่คือเยี่ยม ครับ ต่อไปครับ ย้ายตัวเองฝั่งอันนี้ถ้าเปิดคอมเมนต์ คลิกครั้งหนึ่งนะครับ จะปิดคลิกครั้งหนึ่งครับ รูปเดียวกันนะครับ เป็นโปรแกรมบันทึกหน้าจออ่ะทีนี้ สองรูปคืออันนี้คือตัวเราอยู่นะครับถูกไหมครับ อันนี้คือผู้ที่เข้ามาในห้องประชุมเราครับ ถ้ามีหลายคนก็จะมีโชว์หลายตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราสามารถปรับมุมมองได้นะครับอ่ะ ตัวแรกก็คือไอ้ตัวสี่เหลี่ยมนี่เห็นไหมครับ ตัวสี่เหลี่ยมนี้นะครับ คลิกมันก็จะเหมือนกับมุมมองครับว่า ให้มันโชว์แบบ ตัว ให้เห็นหน้าจอทุกคนที่เข้ามาในระบบอย่างนี้นะครับ หรือโชว์แบบเต็มจออย่างนี้นะครับ เอาที่เราชอบครับที่สะดวกใช้งานนะครับอ่านอยากเห็นหน้าทุกคนก็อย่างนี้ เห็นนะครับ ทีนี้เวลามีคนพูดขึ้นมาปุ๊บ ก็จะมีหน้าจอของของคนคนนั้นนะครับ ปรากฏขึ้นมา โอเคนะครับ เราก็จะได้ไม่งงว่าใครพูดอยู่ อย่างเช่นตอนนี้ ตอนนี้มีนี่ออนอยู่อย่างนี้นะครับ อ่าเราอย่างนี้นะมันนะ คลิกอีกครั้งหนึ่งก็มาเป็นหน้าจอจอเหมือนเดิมครับ เครื่องตกใจนะครับ เอาไว้สำหรับ แชร์ นะครับ เช่นตอนนี้จะส่งลิงก์นี้เข้าไปในไลน์กลุ่ม ผมก็จะ Copy ตรงนี้ครับ Copy แล้วก็ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มของ คนที่จะเข้ามาฟังนะครับ แล้วเราสามารถใส่ password เข้าไปด้วยครับ เพราะว่า ลิงก์อย่างเดียวไม่พอต้องมี password ด้วย อย่างนี้เป็นนะครับ แบบ ความสุดยอดนะครับ ต้องใส่ password เข้าไปด้วย นะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ password คนที่คีย์ชื่อผมลองแล้วครับ ว่าถ้าถ้าชื่อเดียวกัน เมื่อกี้ผมลองสาม user ผมแค่พิมพ์คำว่าจะมาคือชื่อห้องนี้เนาะ ปุ๊บมันเข้าได้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งชื่อห้องมันอาจจะจะเข้าไปคนอื่นได้ประมาณนี้นะครับ เราจะต้องลองอีกทีหนึ่งว่ามันชัวร์หรือเปล่าแต่ผมลองสามคือผมผมคิดคำว่าจะมามันเข้าได้หมดเลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับนั่นคือส่ง copy ตรงนี้นะกด copy เลยครับ มันก็จะได้ลิงก์นี้ครับ เราจะเอาไปส่งตรงนี้ก็ได้นะครับ ไปส่งไว้ในห้อง Messenger ส่งในเมล ส่งใน ไลน์ ได้หมดเลยนะครับ ใส่ password ก็คือ add password นะครับ แล้วเราก็ตั้ง password เข้าไปครับ ถ้าไม่ตั้งก็ไปครับโอเคนะครับ จุดสามจุดตรงนี้เป็นเครื่องมือเราจะใช้งานนะครับ ก็อันแรกมันบอกว่าตอนนี้เราเข้ามาในชื่อสมะ นะครับอยู่นะ นะครับ ตัวที่สองคือตรงนี้ <coughs> นะครับ ละบันทึกโหมด High Definition ซึ่งบอกไปแล้วว่าจะ พื้นที่ในการจัดนะครับ หรือว่า bandwidth ในการเข้าจะกระตุกนะครับสามารถเพิ่มได้ครับ ว่าจะ แบบมากเลย พอนะครับ ต่ำปานกลางหรือว่ามาตรฐานนะครับ พอเราคลิกเราก็กดที่ done ตัวนี้นะครับ อ่าถ้าจะออกไปหน้าจอว่างๆได้เลยครับโอเคนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ View Full Screen ครับแค่เปิดให้โปรแกรมเต็มหน้าจอ ถ้าอยากจะกลับมาปุ่มนี้ครับ E S C นะครับบนสุดด้านซ้ายมือครับ กด Escape ครับ ออกมาครับ ตัวที่ สี่ นะครับ ตัวนี้เป็น Live Stream นะครับ ลองคลิกดูก็ได้นะครับ Live Stream เนี่ยไว้สำหรับ stream ตัวสื่อตัววิดีโอมีที่เรากำลังใช้งานอยู่เนี่ยนะครับ ไปยังตัว เว็บสตรีมมิ่งตัวนี้เหมือนกับมันบังคับต้องไปที่ YouTube นะครับ YouTube Streaming แล้วก็ต้องลงชื่อด้วย ตัว Google ให้เขา แต่ขอไปเอา key จาก Google Streaming ตัวนี้มาใส่ด้วยครับ แต่ว่าเนื่องจาก เราคุยกันแล้วเนาะเราจะ stream ผ่านตัว Google YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ข้ามไปก่อนนะครับ ถ้าเราได้ key มาแล้วก็ล็อกอินเข้าไปด้วย Account Google นะครับ ใส่ key ที่อยู่ใน stream ไปที่ YouTube ไปช่องของเรานะครับ แล้วก็เอา stream key เข้ามาใส่ตรงนี้ แล้วกด Start Stream เลยครับ ถ้ามันไม่ได้ใส่อะไรไปก็เกิดอะไรขึ้นครับ มันบอกว่าใส่ตรงนี้นะครับ อ่ะกด cancel ไปครับ ต่อไปครับ Recording Recording คือการบันทึกตัววิดีโอกำลังจะคุยกันอยู่ตอนนี้ ซึ่งเหมือนเหมือนว่ามันบังคับให้เราไปเปิดตัวตรงนี้ครับ ตัวนี้นะครับ Dropbox ครับ ต้องไปลงชื่อเข้า Dropbox ก่อนถึงจะ สามารถที่จะบันทึกข้อมูลได้ Dropbox ไม่ใช่ไดรฟ์นะครับ เป็น Dropbox ครับ ซึ่ง อาจจะต้องเช็คถ้ามีกี่จิกนะครับ ถ้ามีสองปกติได้สักสองจิกครับ แล้วก็อัพ ได้อีกสักห้าจิกแต่ถ้า อยากเพิ่มมากกว่านั้นเท่าที่เคยทำมาก็คือ กับ ลิงก์แล้วก็แชร์ให้คนเข้ามาใช้งาน Dropbox เราเนี่ยครับ แล้วก็แนะนำเพื่อนเนี่ยมันจะเพิ่มให้เราได้ถึงสิบห้าจิกครับ โอเคครับ แต่ข้ามไปก่อนเนาะเพราะเรายังไม่ได้ครับนะครับหรืออาจจะลองลองทำดูก่อนก็ได้นะครับอ่าผม cancel ไปอ้อถ้าจะไม่ยากครับ ก็ก็ใส่อินเข้า Dropbox นี่ครับ มันก็จะเปิด Dropbox นะครับว่าจะใช้งานตัวไหนนะครับ ถ้าลงชื่อได้ Google อย่างนี้ครับ ตัวนี้ครับ นะครับ ก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับว่า เราอนุญาตให้เขาใช้ ข้อมูลจากตรงนี้ไหมนี่ครับ สมมติผมทำไปก่อนก็ได้ครับฟรีถ้าไม่ใช้ก็เองครับ แต่ผมใช้เมลมหาลัยนะครับแน่ใจว่ามันจะได้ไหมอ่ะ ก็อนุญาตไปครับ มันต้องการที่จะบันทึกข้อมูลใน Dropbox เราก็อนุญาตไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ มัน Dropbox ให้เราแล้วนะครับ ด้วยชื่อนี้นะครับ พื้นที่ประมาณสัก หกพันสี่ร้อย เมก ก็ประมาณสัก หกร้อยสี่สิบ นาทีนะครับ ถ้าตามทีที่เราต้องทำงาน หก ชั่วโมงจะไม่พอนะครับ ก็ตามดิ้งไปอย่างเงี้ยครับ อ่า มันก็ทำการบันทึกให้เราแล้วดูยังไงว่าบันทึกนะครับ มันขึ้นตัว record ตรงนี้ไหมครับ อ่าเราก็พูดไปเรื่อยครับ พอพูดจบแล้วเราก็มา stop ครับ stop แล้ว confirm ว่า stop นะปุ๊บมันก็จะ record อ่าแล้วก็จะหายไปจะมีเอฟเฟกบอกด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ แชร์ YouTube วิดีโอความหมายคือ ถ้าเราต้องการจะเปิด YouTube นะครับ เปิดไฟล์ที่อยู่ใน YouTube ให้กับผู้ฟังผู้ชมเนี่ยมาเลือกตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปแชร์หน้าจอ ถ้าแชร์หน้าจอเสียงจะไม่ออกนะครับ มีแต่ภาพต้องมาที่แชร์ YouTube วิดีโอนะครับเราก็ไปเปิด YouTube มาสมมุติว่าผมเข้าไป YouTube นะครับนึงครับ ผมเข้ามาที่ YouTube ครับ แล้วก็มีช่องไหนอ่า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 โอเคอันนี้แล้วกันไม่รู้ของนะครับ ผมเปิด YouTube เนี่ย ผมก็ไปก๊อปเอาคลิกแชร์ก็ได้ครับ จะก๊อปเอา ยู อาร์ แอล ครับก๊อปเอา ยู อาร์ แอล มาครับ แล้วก็ปิดไปครับ แล้วเนี่ยครับไม่ได้ใช้เอาวางไว้ช่องนี้ครับ เห็นไหมครับเอา ยู อาร์ แอล ที่ต้องการจะใช้มาวางไว้กดครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเตรียม เตรียมตัวไฟล์ที่เราจะบันทึกที่เราจะเปิด YouTube หรือว่าเปิดที่เป็นวิดีโอไว้นะครับ แล้วก็เลือกแชร์ให้ผู้ฟังผู้ชมดูนี้จะง่ายกว่า เพราะว่าเสียงจะทำไปด้วยมีเสียงด้วยอีกเครื่องหนึ่งอ่าโอเคครับสามารถ control ผมเปิดตัววิดีโอก็เปิดครับ ต้องการจะปิดก็ไปที่เดิมครับ ก็เลือกตัวทีนะครับ แล้วก็นี่ครับที่สตาร์ทตอนนี้ก็มีแค่ปุ่ม stop ครับ กด stop ครับมันจะบอกว่าต้องการจะลบออกไหมก็ลบออกเลยครับเพราะเราเปิดก็ดูเฉยๆเนาะเพื่อฆ่าเวลาสามโมงนะครับเพราะหกชั่วโมงนะครับอ่ะนุถัดไปนะครับ เป็นเบอร์อันนี้เป็น beta นะครับ ผมลองคลิกแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ข้ามไปก่อน แค่เหมือนกับว่าเวลาไม่ไม่ได้ทำการย้ายให้มันขึ้นจากเบอร์เบอร์ครับที่ผมอ่านคำนิยามมันเนาะแต่เดี๋ยวมีสินครับเอากันนะครับ setting setting มันเอาสำหรับนี่อ่ะกำกำหนด device คือกำหนดว่า เราจะกล้องตัวไหนใช้ไมโครโฟนอะไรสำหรับคนที่มีมีกล้องอื่นเนาะหรือเราใช้หูฟังก็จะสามารถเลือกได้นะครับ อ่านี่คือมันแล้วก็หูฟังเลือกได้นะครับอ่าเราสามารถคลิกได้ แต่ถ้าเราใช้ตัว เสียงที่ในไมค์ของโน้ตบุ๊กเลยไม่ต้องอะไรมันได้อยู่แล้วเปิดกล้องถ้าเรามีกล้อง ก็จะ โชว์ขึ้นมาตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ บอกไปแล้วว่าผมใช้ซอยสองตัวมันเลยงงๆว่า กล้องนี้เปิดไหนกันแน่นะครับตัวสองครับโปรไฟล์ที่โปรไฟล์ก่อนนะครับ โปรไฟล์นี่คือเราใส่ชื่อครับครับเมื่อ กี้ใส่ตรงแชทถูกไหม เรามาใส่ตรงนี้ก็ครับ ตรงนี้แล้วก็ใส่อีเมลไปเผื่อว่า เราจะได้สร้างผมบอกว่าสร้างเหมือนกับ เหมือนกับ ตัว อวตารอีเมลสักอย่างใช่ไหมครับเนี่ยนะครับใส่อีเมลเข้าไปอันนี้จริงๆไม่สำคัญแล้ว เราการรู้แค่ว่าใครเข้ามาตรงนี้เนาะเราแค่บอกให้ผู้การหรือที่เข้ามาฟังบอกชื่อเองตรงนี้หน่อยนะครับประมาณนี้นะครับ อ่า ต่อไปแต่ว่าตอนที่ดีว่าไปใส่ตรงตรงแชทตรงหน้าจอแชทง่ายกว่าครับ สำหรับผู้ใช้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่สำหรับเนาะโอเคต่อไปครับได้ครับ Calendar ก็คือ ไอตัว สีมันก็ by Google ครับมันก็แยกค่ายกันเพราะฉะนั้น เราสามารถที่จะกำหนดปฏิทินเช่นปฏิทินว่าเราจะถ่ายทอดสดวันไหนเวลาไหนนะครับเราสามารถที่จะส่ง ส่งอีเมลเนี่ยไปยังแอค Google ของผู้เข้าร่วมฟังเราได้ ส่งอะไรครับก็คือส่งลิงก์ที่เราเปิดห้องประชุมเนี่ยไหมครับก็จะเปิดจากเราเข้ามาเลย อย่างนี้บนนะครับครับผมไม่ได้ว่าผู้ประกอบจะสะดวกที่นี้ไหมแต่ว่าเราสะดวกว่าจะตั้งปฏิทินเองได้ครับว่านะ เราจะอบรมนะหรือว่าวันนี้เราจะ เข้าที่ตรงไหนนะประมาณนี้นะครับคือคุณได้ มอ มอคือ เลเตอร์ มันเป็นกำหนดว่าคนสามารถทำอะไรบ้างตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ใครคนที่จะ เริ่มเสียงปิดเสียงนะครับอันต้องยุ่งยากครับแล้วก็ภาษาเป็นผลิตภาษาอะไรครับนี้ได้ครับโทษทีโทษที ไปมองอีกรอบหนึ่งเนาะลองเลือกภาษา นะครับ เรื่องอะไรครับภาษาไทยมีไหม ผมหาไม่เจอเนาะมีหรือเปล่า ไม่มีครับดีใจด้วยครับ เราจะไปด้วยการใช้ภาษาอังกฤษนะครับ <laughs> โอเคนะครับเสร็จก็คลิกโอเคตามที่เราตั้งค่า นะครับผม cancel ก่อนเนาะยังไม่ตั้งอะไรครับต่อไปครับ ตัวตัว mute เสียงนะครับปิดเสียงครับตัวนี้ปิดเสียงสำหรับคนเช่น เราพูดอยู่เอ่อ คนที่ฟังเราอาจเปิดไมค์หรือลืมอะไรครับเขาคุยกันก็จะมีเสียงกล้องเข้ามาก็สั่งปิดทุกเลยที่ นี้นะครับต่อไป speaker status นะครับก็จะบอกว่าตอนนี้ขอโทษทีที่ผมบอกว่านี่เป็นสัญญาณนะครับมันรวมถึง ตัว speaker นะครับ มันว่า speaker state ครับอ่ะ ก็ อ๋อโอเคครับมันเป็นเรื่องของการพูดไม่เป็นไรครับตอนนี้ยังใช้งานในของเรา แล้วก็ view shortcut โอ้อันนี้สำหรับคนที่ถนัดที่กดคีย์บอร์ดอาจารย์จะเอาคลิกนะครับไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องไปสนใจมันแล้วกัน ถ้าถ้าถ้าท่านชอบต้องกด A ตัว C ตัวนี้โอเค เลือกนั้นเมื่อกี้ได้ครับ short key นะครับ อ่ะ ทีนี้เราเราบรรยายนะครับ เราใช้วิธีการเปิด PowerPoint เช่นตอนนี้ผม PowerPoint ไว้อย่างเงี้ยนะครับ ผมจะบรรยาย ตัวนี้นะครับ เปิด PowerPoint ไว้นะครับ แล้วเรามาแชร์ นะครับแชร์ผ่านตัว Jit Jitsi Meet นะครับ แชร์ไงนะครับไปที่ซ้ายมือสุดที่เป็นรูปหน้าจอคอมพิวเตอร์เห็นไหมครับ มันบอกว่า share your screen มีสองวิธีการแบบไม่ต้องไปคิดอะไรครับ คือแชร์เลย นะครับหมายความว่าเปิดหน้าจออะไรมา คนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ชมเราอยู่ก็จะเห็นสิ่งที่เรากำลังแชร์อยู่นี้นะครับ ซีเรียสอะไรอันอาจเราก็อาจจะไม่เปิดโปรแกรมมันสุ่มเสี่ยง โอเคนะครับ แล้วก็จัดไฟล์ ทุกอย่างไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันที่เดสก์ท็อปนะครับ เวลาเปิดก็ดับเบิลคลิกที่เดสก์ท็อปเปิดโฟลเดอร์นั้นแหละที่ตามนั้น เพราะว่าถ้าเตรียมตรงนี้ไว้นะครับ เวลาเปิดหาไฟล์ข้อมูลของ ข้อมูลอะไรที่อยู่ในไฟล์ในไดรฟ์ของโน้ตบุ๊กของท่านได้ครับ อาจจะดูไม่ดีนิดนึงว่า ก็อาจไม่ใช่อะไรนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อกี้ทั้งหมดเลย ถ้าเลือกเนี่ยผมจะลองเลือกให้ดูก็คือ พอแชร์ปุ๊บก็พอพออยากจะแชร์ทั้งหมดคลิกที่ หน้าจอตัวนี้ก่อนเนาะคลิกปุ่มแชร์ครับ แชร์มันจะบอกว่า อันนี้ผมกำลังแชร์ทุกอย่าง ครับ คนก็จะเห็นสิ่งที่ผมเปิด ผมจะย่อต่างจะเปิดหน้าต่างลงไป เห็นอย่างนั้น สังเกตที่มันมีตัวนี้ครับ นะครับ หยุดแชร์จะค้างตัว ตรงนี้ เห็นไหมครับจะค้างเลย แสดงว่า แชร์หน้าจออยู่นะครับ ถ้าต้องการจะซ่อนมันคลิกที่ปุ่มซ่อน ถ้าต้องการหยุดก็คลิกที่หยุดแชร์ แล้วเราก็ไปเปิด ครับอ่าตอนนี้เราแชร์อยู่เนาะ อาจจะเว้นก็ได้ครับ แล้วเราก็ไปเปิดไว้นะครับ เราก็พูดตามสไลด์จะสังเกตว่าผมเอาไว้ข้างบนนะครับ ถ้าอยากจะซ่อนทำก็กดครับ แล้วเราไปเลยครับ อ่าตามแล้วครับ แล้วก็ control เหมือนกับที่เราใช้ตัว PowerPoint ปกติตัวไม่ใช้ก็ย่อลงครับ แล้วเราจะหยุดการแชร์ เมื่อสักครู่นี้ได้อย่างไรครับ ไปที่เดิมครับ รูปหน้าจอครับครับ ตอนนี้ มันยังอยู่ถูก อ่ะ นะครับมันยังแชร์ อยู่ปุ๊บแล้วก็มาคลิกนะครับ เห็นนะครับ แชร์ครับ มานะครับคลิกครั้งครับก็ ครับถ้าคลิกปุ่มนี้แชร์ <coughs> นะครับอ่ะที่ผมบอกว่าถ้าเราหน้าจอ เป็นลักษณะเหมือนที่พูดไปแต่ว่าถ้าเปิดค้างไว้อยากจะแชร์แค่ แอปพลิเคชันที่เปิดแล้วก็คลิกที่หน้าต่างครับ โอเคครับเราจะแชร์ครับอ่าตอนนี้เราไม่เปลี่ยนนะครับ หายไปไหนสังเกตว่าอยู่ตรงนี้ถูกไหมแต่ทำไมไม่โชว์ตรงนี้อย่างนะครับ เนาะ มันจะต้องเปิดมา ให้มัน stand เห็นไหมครับ standby รอ ถ้าเราย่อแสดงว่ามันพับแล้วเนาะอ่ะเอาใหม่นะครับ แชร์เลือกแอปพลิเคชันมี PowerPoint มาละ ทีนี้งาน PowerPoint กด สังเกตว่าหน้าจอ ก็มีนะครับแล้วถ้าเราไป run นะครับเขาก็จะเห็นปกติครับ แต่การแชร์นี้คือ แบบนี้มันจะไม่ออกไปตาม PowerPoint เราเนาะ เห็นนะครับผมก็หยุดการแชร์ถ้ากลัวว่าเมื่อกี้ แชร์แล้วมันไหนอะนะครับไอตัวปุ่ม แชร์เมื่อกี้นะครับ เนี่ยผมกดซ่อนมันออกมาได้ไงนะกด Escape จากการแชร์หน้าจอแล้วนะครับหน้า เห็นนะครับซึ่งก็ ไปกลับไปกดที่ปุ่มนี้ถึงมันก็จะหยุดแชร์ครับ กดครั้งแรก กดครั้งแรกมันจะให้เราเลือกว่าแชร์อะไรนะครับแต่ถ้าเรากำลังแชร์อยู่แล้วกด ก็บอกเหมือนกับ stop หยุดการแชร์อันเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ตรงนี้เปิดที่ PowerPoint กดแชร์แชร์ตรงนี้ให้ใช่ไหม ครับมันตัวนี้นะครับ ผมมีละ ที่เราออกจากการแชร์จอนี้ยังไงมาตรงนี้ครับคลิกที่รูปหน้าจอครั้งครับ ปกติคลิกมันจะมันอ่าจะเปิดให้เรานี้เนาะ แต่ว่าถ้าถ้าแชร์อยู่คลิกปุ๊บมันจะดับเห็นไหมครับแชร์ละ นะครับนะนี่คือการแชร์หน้าจอ อีกแบบหนึ่งครับ แท็บ Chrome ก็คือ โชว์เว็บครับ ที่เราเปิดใน Google Chrome เนี่ยแต่มันโชว์บางแถบครับเราไม่ได้โชว์ทุกโชว์แค่บางก็เลือกตรงนี้ได้ครับแนะนำว่าเอาทั้งหมดเลยก็ทุกอย่างที่เราไม่ได้ใช้ครับไม่ต้องไป ไม่ต้องเฟซไม่เปิดไลน์ ดี ซี ที่เรากำลังทำการ ไลฟ์อยู่ <laughs> กำลังทำการยาอยู่โอเคนะครับง่ายดีครับ ทีนี้ เมื่อกี้นี้นะครับ <coughs> ตัวเอ่อ YouTube วิดีโอนะครับว่าเราคุยว่าในใน PowerPoint เรามีลิงก์พอลิงก์ปุ๊บมันเปิดถูกไหมครับเราก็ใช้วิธีการมาแชร์ตรงนี้ก็ได้อาจจะไม่สะดวกมีเสียงแต่ข้อดีมันคือมันซื้อเวลาได้ ซื้อเวลาได้ตรงไหนก็คือ เราไปเปิด พิมพ์เป็น Word หรือว่าเป็น ตัวทีนะครับ ผมเอาเป็นเพจแล้วกัน อ่า เปิดมาอันหนึ่งนะครับ หรือบางท่านสะดวกเป็นเป็น Word ก็ได้ครับ แล้วไปพิมพ์ชื่อ ลิงก์ชื่อ ยู อาร์ แอล นะครับวิดีโอนั้นมาครับเราไม่วิดีโอในเครื่องถูกไหม นะครับไป YouTube ไหมครับไป YouTube ลิงก์เว็บไซต์ให้เขาเลยครับ วิดีโอเข้ามาวางเลยยกเว้นว่าเป็นหน้าเว็บถ้าเป็นท่านก็แชร์หน้าเว็บปกติ เพราะเราแชร์ทั้งหน้าอยู่แล้วถูกไหมก็ไปเปิดหน้าเว็บอย่างเงี้ยหน้าเว็บแล้วก็เขา ก็ว่าเราอะไรอยู่ก็จะโอเคเราจะแชร์ วิดีโอครับ เราจะแชร์วิดีโอของเรา ครับ แชร์วิดีโออย่างเงี้ยนะครับเราก็เลือกที่ แชร์ YouTube วิดีโอเห็นไหมครับอ่าแล้วก็ไปเปิด Notepad หรือไปเปิด แล้วก็ไปก๊อปตัวนี้มา ตรงนี้เห็นไหมครับ อ่าตัวนี้นะไหมครับแล้วกดแชร์ครับ ก็จะ มี นะครับก็ control YouTube เปิด ไปเรื่อยๆแล้ว นะครับเสร็จแล้วอยากจะออกก็ครับลบไปเลยครับ เพราะมันเป็นลิงก์เห็นไหมครับ แต่ว่าอยู่นี่ครับเราลิงก์ไว้อยู่แล้ว ถ้าเราสิบวิดีโอก็มาวางไว้ก็หนึ่งสามหนึ่ง สิบทำเราที่เราจะบรรยาย ครับ ครับทีนี้ระหว่างที่เราเบรกเช่นเป็นชั่วโมงครึ่งนะครับเก้าโมงถึงสิบโมงครึ่งผมเบรกให้ไปไฟก่อนไปเข้าน้ำนะครับดื่มน้ำสักสิบนาที ยังไงก็เหมือนเดิมครับเพราะหน้าจอเราอาจจะไปเปิดครับ อ่าเปิดหน้าจอนี้ไว้ก็ได้ครับก็ อ่าแล้วก็ไว้ครับก็ มาแต่ว่าไม่ได้แชร์ทั้งหน้าเราแชร์ action ตรงนี้เห็นไหมครับเราแชร์กดแชร์ตรงนี้ไว้ครับแล้วเราก็สั่งให้มัน นะครับเปิดหน้านี้รอ นะครับหรือมีข้อความอีกอีก PowerPoint อีกแผ่นครับบอกว่าพักกาแฟเช้าสักสิบนาทีนะ กลับมาเจอกันอีกตอน สิบ เท่าไหร่ดี ประมาณพิมพ์ข้อความบอกไว้นะครับมีซาวเปิด YouTube บรรเลงไว้ก็ได้ครับเดี๋ยวที่เราเปิด YouTube บรรเลง เราจะทำหน้าจอหนึ่งไว้นะครับแล้วเอาซาวลง YouTube เปิดไปสิบสิบนาทีสิบห้านาทีแล้วเราจะตั้งอย่างนี้ครับเราก็เอาซาวตัวนี้เปิดเปิดบนแปลงกันแล้วครับพอเราจะกลับปุ๊บนะครับ ถึงเราต้องก่อนเสร็จแล้วเรา ก็มาออกจากการนำเสนอนะครับ เช่นจากพอย แล้วก็ แล้วทักทายเขาครับว่าอ้าวสวัสดีครับเราจะกลับมาสู่ เบรกที่สองของช่วงของแรกกันครับ หรือถ้าเปิด YouTube ครับ YouTube เองเราเบาๆเบาๆก็ประตอบของ อยู่ไว้นะครับ ก็ หลักๆเท่านี้ก่อนนะส่วน มีการ stream ลงเฟซ <laughs> เดี๋ยวขอข้อดูนะครับ สอบแล้ว ได้ครับ แต่ว่ามันสองขยักกระตุกผมหาครับช่วยนิดนึงครับ เดี๋ยววันนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ มีคำถามสอบถามได้ สวัสดีครับ